ทุกอย่างมันครบอย่างที่เราอยากจะมีอยากจะได้อยากมีแมวอยากอยู่บ้านที่สวยๆอะไรเงี้ยคือมันมีความสุขมากมีความสุขจนแบบพรุ่งนี้ตายก็คงไม่เป็นอะไร
ทุกคนวันนี้อ้อมมาอยู่หน้าบ้านขาวๆโพลนๆดูเรียบๆแบบนี้ คือวันนี้อ้อมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าพนักงานประจำก็ทำบ้านเองได้ทำได้ไม่พอทำได้น่ารักมากด้วย ข้างในจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะ
ทุกคนคะนี่คือพี่เค แล้วก็พี่มิมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นทาสแมวประจำภูมิภาคไทยอีกคนนึง <laughs> ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้ก็ซื้อมาเพื่อแมวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งใจทำเพื่อเขาเลย
ใช่ครับ
มันเป็นไงมาไงอะคะ
<laughs> จุดเริ่มต้นนะคะก็ตอนแรกอยู่คอนโดกันสองคนแล้วก็
อืม
มันก็เลี้ยงแมวไม่ได้แล้วเราก็อยากเลี้ยงแมวแล้วก็ อีกอย่างคืออยากตกแต่งห้อง
เราอยาก ใช่
จริงๆคือเราเช่าอยู่แล้วเราก็มันก็เป็นของเขาอะเนาะเราก็เลยตกแต่งไม่ได้ทำใช่
ทำอะไรได้ไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่
ใช่
ใช่
ไหม
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีหลายปัจจัยแหละเราไปลองหาบ้านตั้งหลักปักฐานแล้วก็
อ๋อ เราเสร็จแล้วมันแบบหายังไงอะคะหาไปหาโครงการบ้านใหม่หรือว่ายังไง
อ๋อ ก็ จริงๆเราไปดูทางบ้านใหม่ด้วย แล้วก็มาดูบ้านหลังนี้ด้วย คือบ้านหลังเนี้ยจริงๆอยู่ใกล้บ้านคุณแม่ คุณแม่ก็จะเชียร์ให้เอาที่นี่แหละ
อืม
โอเคนะมันแบบมาถึงมันอาจจะสภาพแย่หน่อย
อืม
แต่ว่า
ใช่
มันตรงกับ ที่เราอยากได้ด้วยราคา แล้วก็ เหมือนแบบภาพที่เราเห็นอะมันเห็นเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเรา renovate อะมันจะออกมาประมาณนี้แหละ
อาจจะเป็นเพราะเราคุ้นชินกับเพราะว่าเดิมทีคือพี่มิมอยู่บ้านคุณแม่ใช่ไหมคะเราคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแถวนี้อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ แล้วก็ ใช่ มันก็เลยตัดสินใจง่ายๆ เพราะว่าได้ง่ายเลยเพราะว่าแบบข้างบ้านเราก็รู้จัก แล้วก็ รอบๆการเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันแบบเราอยู่ที่นี่มา10 ปีแล้วอะ
พอเราตัดสินใจละความโชคดีของบ้านหลังนี้ก็คือโครงสร้างเดิมเขาดีมากคือหน้าตาเขาอาจจะดูเก่าแต่ว่าเท่าที่อ้อมเห็นภาพมันไม่ได้ทรุดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมหลัง่
อ่ะ ใช่ ใช
คาไม่ได้มีรั่วอะไร
ใช่ค่ะ
เนี่ยพอตัดสินใจซื้อแล้วอะค่ะวันแรกโจทย์มันแวบเข้ามาเลยไหมคะว่าแบบโจทย์เราที่เราจะต้องมา
ไม่ได้รั่ว
renovate หลังเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
อืม คือพอดูบ้านหลังเนี้ยตอนแรกคือบ้านเขาจะแบบมืดมากทึบมากด้วยบ้านเป็นทาวน์เฮาส์แล้วสองข้างก็มีบ้านใช่ไหมคะ มันก็จะมืดเข้ามาก็จะแบบอึมครึมเลยถ้าเกิดแบบคนที่เคยเห็นก็จะแบบครึมมาก
อืม <laughs>
เราก็แบบอ๋อฉันต้องการแสงบ้านนี้ต้องอยู่แบบให้เหมือนแบบคอนโดจะดีตรงที่แบบมีหน้าต่างเราก็อยากได้หน้าต่างใหญ่ๆอยากมีแสงเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้บ้านรู้สึกแบบ สวยๆดูแบบอยู่แล้วสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโจทย์ก็คือ สว่างความสว่าง
แต่เราก็มีอีกข้อจำกัดหนึงก็คือเราอยากให้แบบงบมันจำกัดด้วย
ใช่
ครับ
อ
เราก็ต้องคุมื
อืม
ม
งบให้อยู่เพราะว่าเรามีงบตั้งต้นของเราบ้านหลังนี้นะคะก็เริ่มทำเยอะมากๆรื้อเกือบทั้งหลังแล้วก็
หรือทั้งหลัง
<laughs> รื้อเกือบทั้งหลังค่ะก็ทำเพราะว่าทำฝ้าเนี่ยก็ทำใหม่ผนังทาสีเขาเรียกว่าอะไรขัดทาสีใหม
ก็คือขัดผนังเดิ่มออกแล้วก็ทาสีขาวเข้าไปใหม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไหมคะ
ค่ะพื้นปูใหม
พื้นก็ปูให่ม่
ค่ะ แล้วก็บันไดยังเป็นโครงเดิมโครงเก่าใช้ยังใช้เพราะว่าดูแล้วเราก็แบบเออโครงเดิมมันยังใช้ได้อยู่เราก็ใช้โครงอันเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนมาเปลี่ยนลูกตั้งลูกเอ้ยลูกนอนนะคะใหม่
อืม
แล้วก็ทาสีเข้าไปมันก็จะยังมีความเป็นไม้เก่าอยู่นะแล้วก็เออในส่วนต่อไปก็เป็นครัวและครัวที่จะแบบ เออเจาะทะลุให้มันสว่างเพื่อรับแสงอะค่ะ
คือเราอยากได้แสงหน้าแล้วก็แสงหลังใช่ไหมคะมันมีติดแบบกับผู้ใหญ่เรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างงี้ไหมมีไหม
ใช่เพราะว่าพอ ก็ <laughs> นิดหน่อยทุกคนจะบอกกลัวร้อน <laughs> กลัว่
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่า ใช
อ๋อเขากลัวความร้อนมากกว่าใช่ไหมคะ
บ้านร้อน ใช่แต่เราก็แบบเราอยากต้องการแสงเราก็ยังยึดอุดมการณ์ของเราว่าเราต้องเอาแสงห้องน้ำก็ทำใหม่ค่ะเพราะห้องน้ำเก่าก็จะแบบทรุดโทรมากๆอันนี้เราก็
อืม
ทำใหม่เรียกให้เรียบร้อย
ก็เน้นขาวๆโพลนๆหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนไปข้างบนก็คือครัวอันนี้ก็คือที่เล่าให้ฟังว่ารื้อประตูคือเดิมทีประตูเพดานเขาจะมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะ ครัวใช่ ใช่ค่ะก็คือประตูแบบนี้แหละแล้วก็เป็นเราก็แบบมันอึดอัดมากเราก็แบบขอทุบทุบเลยทุบแล้วก็ติดประตูกระจกมันก็จะแบบ สบายหน่อยอย่างวันไหนอยากเปิดรับลมหน่อยก็เปิดครัวเราอยากทำให้แบบดูดีแล้วก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรไปบ้างอะคะตรงครัวของเดิมเขามีมากแค่ไหนดีกว่า
ตรงครัว ตรงครัวเนี่ยของเดิมเขาก็จะแบบดูเก่าๆหน่อยมันก็จะแบบ
มี ใช่ มีเก่าๆมีเคาน์เตอร์ปูน built-in อยู่แล้วก็แบบให้ช่างเขาทุบออกแล้วเพดานอ่ะมันเตี้ยแล้วก็เลยให้ช่างเอาหลังคาออกแล้วก็ต่อเพดานสูงขึ้นไป
มีสิงอืม อืม ใช่เพื่อความ
อ๋อ
ใช่
โปร่ง
เพดานเดิมนี่คือไซส์นี้เหรอคะหรือว่าเพดานเดิมนี่
ประมาณ
เตี้ยกว่านี้อีก
เตี้ยกว่าเพดานเตี้ยกว่าตอนเนี้ยเออประมาณตู้อะค่ะ
ประมาณตู้อะครับคนตู้อะครับ
อ๋อแต่อ้อมสนใจไอ้เพดานสองชั้นนี้มากเลยอันนี้ก็คือเป็นไอเดียช่างที่แนะนำเราหรือว่าพี่มิมออกแบบเอง
คือแคบมาก ใช่ ก็ร่วมๆกันนะคะเพราะว่าเราบอกว่าอยากได้ที่มันเป็นแบบมีปล่อยลมแบบระบายลมออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นลักษณะนี้
แต่พวกนี้คือเห็นว่าพี่มิมเลือกกระเบื้องเลือกพื้นไม้เลือกทุกอย่างเองหมดเลย
ใช่อันเนี้ยคือเลือกเองหมดเลยค่ะด้วยว่าเราเป็นคนเลือกมากนิดนึง <laughs> ก็ แล้วเราก็แบบต้องการของเซลล์ด้วยเราก็เลยแบบจัดการเลือกซื้ออะไรเองแล้วก็มาส่งมาให้ช่างเขาทำ ก็ในส่วนของชั้น2ใช่ป่ะคะเราก็ยังคงถึงความต้องการแสงอยู่เราก็มีการเจาะเพิ่มช่องเพิ่มให้แบบแสงจากข้างบนหลังคาลงมาได้
อ๋อก็คือฝ้าเนี้ยเราเจาะเอง
ใช่เจาะ
บอกให้
ใช่
เพิ่มใช่ค่ะตอนแรกจะแบบเยอะกว่านี้แต่ช่างบอกเบาก่อนใจเย็นอะไรเงี้ย
ช่างเจาะเองแล้วก็ <laughs> แต่ส่วนอันนั้นก็คือช่อง service เหรอคะหรือว่า
เป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบวัสดุอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยแอบแบบตอนกลางคืนมันจะมืด
อื
เราก็เลยเลือกเป็นแบบแค่บางช่องอะไรเงี้ยเฉยๆค่ะ
ม อื
ตรงนั้นก็จะเป็นอะคริลิกขาวค่ะก็แล้วก็จะเห็นได้ว่าเรามีห้องลับอยู่ในส่วนนี้แต่อย่าไปเปิดมันเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นห้องเก็บของ
ม อ๋อก็คืออยู่กันสองคนนะมันมีห้องเหลือไว้ก็คือเอาไว้ให้เก็บของใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ มันห้องเหลือค่ะจริงๆไว้จะไปไว้ทำห้องแมวแต่ว่าไว้ก่อนเดี๋ยวไป
อันนี้ก็เป็นห้องนอนของเราละ
อันนี้ถึงห้องนอนแล้วค่ะก็มีในห้องนอนก็จะแบบต่อเติมห้องน้ำออกขึ้นมาตรงนี้
ได้ อ๋อห้องน้ำเติมเขาไม่ได้มีอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะห้องน้ำเดิมจะเป็นประตูเข้าจากด้านนอก
อ๋อเราเอาเข้ามาไว้ข้างใน
ใช่เราก็แบบต่อขึ้นมาอีกเมตรนึงเข้ามาแล้วก็แบบทำประตูเข้าจากห้องข้างในได้เลย
แต่ห้องน้ำน่ารักมากเลยอะของเดิมก็จะ
<laughs>
ตามสภาพที่เราเห็นในรูปอะเนาะ
ใช่ มันก็จะแบบผุพังบางอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีทำอะไรใหม่บ้างอะคะมีรอยเท้าแมวอยู่ข้างบนด้วยคืออะไรอะ
อุ้ย <laughs> มีแมวหลุดแมวไม่ใช่แมวบ้านเรานะแมวแบบที่อื่นหลุดเข้ามาแล้วก็เดินพอดีตอนที่เขายังไม่ปิดหลังคาให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นฝากรอยเท้าแมวน่ารักเอาไว้
แล้วมันน่ารักมากแล้วมันน่ารักมากเลยนะ
<laughs> แต่เราก็เลยไม่ได้แบบเช็ดออกเพราะมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยสร้างลายให้เรา
เออแล้ว มันมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะคะตรงนี้เราเริ่มจากอะไรก่อนเลยอะ
ในส่วนนี้ก็จริงๆเปลี่ยนก็โละทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าแบบเดิมมันก็จะเล็กลงเราต้องการที่ที่มันแบบกั้นส่วนมีห้องอาบน้ำมี ส่วนชักโครกแล้วก็มีล้างมืออะไรเงี้ยก็คือจัดเรียง
แล้วเราก็เลือกทุกอย่างเองเหมือนเดิม
ใช่
พอทางนี้ก็เป็นโซนห้องนอนที่ไม่รู้ว่าห้องนอนคนหรือห้องนอนแมวเนาะ
ค่ะ
ใช่
ก็ด้วยกัน
อุปกรณ์แมวเต็มไปหมดเอาคือน้องแมวเขาก็จะอยู่กับเราใช่ไหมคะ
<laughs> อุปกรณ์ ใช่ นอนด้วยกันใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ทางนี้ก็โปร่งมากเลยอันนี้ก็คือทุบทั้งผนังใช่ไหม
กำแพงเลยใช่
ใช่
ไปทั้งบานเลยใช่ไหมคะติดกระจกเต็มพื้นที่
ก็คือขยายตอนแรกมันจะมีแบบเหมือนบ้านเก่าเนาะมันก็จะแบบประตูเล็กๆมีระเบียงด้วย
ใช่ ก่อนหน้านี้จะเป็นระเบียง เราก็เลยแบบ ใช่แล้วก็มีประตูกั้นมีผนังกั้นเราก็เลยแบบทุบกำแพงออก
เพื่อขยายห้อง
ระเบียงนี่คือเดินออกไปทางนู้น
มันจะ
เหรอ
มัน
มี
คะหรือว่า
จะมี
เนี่ยค่ะ
ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยจะเป็นระเบียงกั้น
ระเบียง
อ๋อเป็นระเบียงเล็กๆประมาณตรงนี้อันนี้ก็คือ
ใช
ใช
เราทุบ่ตี่ออกไปเลยอ๋
ใช่
ใช่
แล้วก็ติดกระจก
อ
เพื่อให้ได้แสง
ใช่
เราก็ได้แสงเต็มๆเลยเพราะว่าเต็ม เต็มจนแบบ
แล้วกระจก
ลืมคิดว่าติดแอร์ไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นแบบเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าทำแล้วแบบอ้าวแล้วติดแอร์ไงสุดท้ายแอร์ก็เลยมาอยู่ตรงนี้
เออใช่แอร์ต้องมาอยู่ตรงนี้แทน เวลาถ้าติดแอร์ฝั่งผนังตรงนั้นมันจะรับความร้อนเปลืองไฟใช่เปลืองไฟจริงๆน่าจะอยู่ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรตรงนี้ก็โอเค
อ่าโอเค ใช่ มันเยอะมากแล้วก็เลยเลือก
แบบนี้คือมันเป็นความชอบของเราแต่แรกแล้วหรือเปล่าคะชอบที่จะดูบ้านชอบที่จะแต่งบ้านเองมันทำให้เราเลือกที่แบบ
อืม
อืม
จะทำบ้านเองแทนที่จะใช้ interior
ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันอาจจะเพราะว่าคือเราสองคนทำงานทางด้านแบบออกแบบหรือว่ากราฟิกอยู่แล้วก็เลยคิดว่า น่าจะทำได้น่าจะออกแบบเองได้แล้วก็เหมือนกับว่าเราอยากทำมันออกมาให้เป็นแบบที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยแบบ คิดว่าเราทำเองดีกว่า ก็เลยไม่ได้มีความคิดว่าจะจ้าง interior หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือไม่ได้มีความคิดว่าเออเราจะจ้างไหมหรืออะไรไหมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมใช่ครับ
เอ้ย
น่าจะทำตรงใจเราได้มากสุดคือตัวเราเอง
อ๋อ
ใช่
โชคดีที่เราอะได้ช่างที่ดี
ใช่
ดีมากๆที่แบบช่วยทำบ้านให้เราแต่ว่าสิ่งที่อุปสรรคเลยจริงๆคือความเยอะ
ใช่ครับ อืม
ความเยอะของพี่มิมเอง
เราเก็บ ใช่เก็บ detail เยอะมากๆช่างยังแบบมองบนอะ <laughs> คือคนอื่นคงทนไม่ได้อะช่างมองบนใส่ทีนึงอะแบบ
อืม
เอาตรงนู้นเอาตรงนี้ทุบเลยอีกวันหนึ่งเอ้ยเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีเรื่องของเราเองเนี่ยแหละที่เราแบบ
อืม
เยอะอะไรเงี้ยเรา
อ๋ออันนั้นก็คือแบบเป็นอุปสรรคเดียวที่
ใช่
ใช่
เจอในบ้านหลังนี้โอ้ยถือว่าโชคดีมากอะ
ใช่ใช่ ประมาณนั้นแบบลง detail เยอะเกินไป
อืม
การ renovate หลังนี้เนาะพื้นที่ 20 ตารางวา 2 ชั้นใช้งบ
ครับ
renovate ไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ
ประมาณ700,000ครับ
700,000 บาท
ใช่
รวมเฟอร์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับ
ก็กว่าๆนิดนึงกว่า700,000กว่าอะไรประมาณนี้แต่รวมทั้งหมดค่ะเพราะว่า
อื ม
ความคุมงบแล้วก็ช้อปปิ้งแบบ
ช้อปปิ้งแบบรอโปร
เก๋ ช้อปปิ้งแบบรอโปรมันก็ทำให้อยู่ในงบประมาณนี้ได้
อืมเราก็ได้สมใจก็คือถูกใจทั้งคนทั้งแมวด้วยใช่ไหมคะงั้น
อืมใช่
รบกวนเล่าความรู้สึกแรกหลังจากที่แบบเออบ้านหลังเนี้ยเสร็จวันแรกให้ฟังหน่อยว่ามันรู้สึกยังไงมันอิ่มเอมแค่ไหน
โอ้ยแบบรู้สึกว่าชีวิต complete แล้วอะคืนนี้ร้องไห้
อืม
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ย
แบบวันที่บ้านเสร็จคือผมนั่ง มันก็แบบ คือวันนั้นเป็นวันที่ทำครัวเข้ามาประกอบครัวแล้วก็มานั่งเฝ้าทั้งวันพอครัวเสร็จปุ๊บแล้วแบบ พอเปิดไฟทางบ้านแล้วแบบเอ้ยมันแบบรู้สึก เขาเรียกอะไรอะปลื้มปริ่มอะมันแบบว่าเอ้ยมันสวยงามแบบเราเหนื่อยมามันคุ้มแล้วก็แบบเออก็แบบน้ำตาไหลอย่างเงี้
ปึ้มปริม
โอ
ยอืม
อันนี้ก็แบบว่ารู้สึกแบบตื่นเช้ามาวันหนึ่งแล้วก็แบบ
้
เฮ้ยกูตายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ ทุกอย่างมันครบอย่างที่เราอยากจะมีอยากจะได้อยากมีแมวอยากอยู่บ้านที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความสุขมากมีความสุขจนแบบ พรุ่งนี้ตายก็คงไม่เป็นอะไร
อ๋อคือมันทุกอย่างมัน complete แบบในชีวิตเราหมด
<laughs> มัน complete ใช่
อืม
แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม
นะตอนนี้คือมันมีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ยคือได้อยู่บ้านหลังนี้อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ ขนลุกเลยอะ
อืม
ก็ถ้าเกิดแบบ อยากฝากถึงคนที่อยากมีบ้านแบบนี้จริงๆก็แบบมันมีแบบว่าคือคนอาจจะไม่กล้าที่จะแบบทิ้งของหรืออะไรบ้านเนี้ยมันจะแบบ ทิ้งทุกอย่างจริงๆจากบ้านหลังเดิมทุบทิ้งเอาออกเอาทิ้งเจาะทะลุทุกอย่างคือต้องแบบใจแข็งแล้วก็ยืนหยัดในตัวเองว่าเราต้องการอะไรกับบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย อะไรที่แบบไม่ได้ใช้ก็เก็บทิ้งเราจะได้บ้านที่แบบตรงใจเราทุกอย่าง ค่ะ
ก็คือต้องตัดใจแล้วก็สู้กับคำแนะนำของคนอื่น
ตัดใจ ใช่เพราะบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ยบ้านมันจะร้อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่านู่นนี่นั่นเราก็
ไม่พี่หนูจะเอา
<laughs> ไม่พี่ใช่ไม่พี่หนูจะเอาแบบนี้ <laughs> ก็ต้องยืนหยัดแบบนี้แหละเราถึงจะแบบไม่งั้นมันก็จะไม่ตรงใจที่เราอยากได้อ่ะ
เออ
แต่อะไร
อืม
ไม่
ดีๆเราก็ควรรับฟังนะแต่ว่าแค่เราต้องแบบเอาให้มันบ้านของเราอ่ะเราก็ต้องทำให้ตรงใจเรามากที่สุด
อืม
ค่ะ
อืม
เราได้ความสุขแล้วก็ได้คำแนะนำดีๆไปเพิ่มด้วยอีกเนาะสำหรับคนที่คิดจะแต่งบ้านเองแล้วก็
อืม
ได้ข่าวว่าพี่มิมก็ทำเพจเหมือนกันใช่ไหมคะเกี่ยวกับบ้านถ้าเกิดมีใครสนใจแบบอยากรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรเงี้ยถามอ้อมอ้อมไม่รู้
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปถามพี่มิมได้ที่ไหน
<laughs> ก็ ดูที่เพจทำบ้านแบบมิมนะคะก็จะมีลงละเอียดว่าช่าง ช่างไหนทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยช่างกระจกช่างทำบ้านช่างทำรั้วก็จะอยู่ข้อมูลอยู่ในเพจทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเป็นเพจที่รวมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แหละให้บอกต่อกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่มิมแล้วก็พี่เคมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อ้อมด้วยขอบคุณ
ครับครับครับ
Land and House ที่พาเรามาค้นหาไอเดียแต่งบ้านดีๆเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนนะคะวันนี้อ้อมกับพี่ๆไปก่อนบ๊ายบาย
นะคะ
ครับ